เสมา 1และเลขาธิการกพฐ.ตรวจเยี่ยมอบรมข้าราชการใหม่ สพฐ.มุ่งสร้างต้นกล้าข้าราชการตามนโยบายเรียนดีมีความสุข วันที่ 5 สิงหาคม 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายแก่ข้าราชการใหม่พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นผู้บรรยายพิเศษเรื่องข้าราชการใหม่กับความคาดหวังขององค์กรในการอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการฝึกอบรมสัมมนาร่วมกันหลักสูตรการเป็นข้าราชการที่ดีต้นกล้าข้าราชการของข้าราชการบรรจุใหม่ที่อยู่ระหว่างการทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ สพฐ.ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2567 ณ โรงแรมอิงธารรีสอร์ทจังหวัดนครนายก ผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น 1,307 คน ซึ่งสพฐ.ได้จัดให้มีหลักสูตรการอบรมประกอบด้วย 3 ชุดกิจกรรมตามที่สำนักงานกพ.กำหนดได้แก่ 1. ความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติราชการ 2. คุณลักษณะข้าราชการยุคใหม่ 3. ข้าราชการตามรอยพระราชาพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าพบข้าราชการบรรจุใหม่ทุกท่านในวันนี้มองเห็นว่าข้าราชการบรรจุใหม่ทุกท่านเป็นความหวังของประเทศและความหวังของการศึกษาของไทยในด้านการทำงานการอบรมข้าราชการใหม่ในวันนี้มีประโยชน์อย่างมากในมิติของการทำงานเพื่อให้มีทักษะเบื้องต้นของการทำงานกับราชการทั้งนี้จากนโยบายเรียนดีมีความสุขที่ช่วยลดภาระครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษานั้นสิ่งใดที่ทำได้ให้ลงมือทำทันทีเพื่อช่วยกันพัฒนาองค์กรและประเทศชาติของเราต่อไปว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ.ได้บรรยายพิเศษข้าราชการใหม่กับความคาดหวังขององค์กรโดยได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับราชการบรรจุใหม่ทุกท่านที่ได้เข้ามารับราชการและได้เข้ามาทำงานที่สพฐ.โดยได้มีการทบทวนกิจกรรมและความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้พร้อมทั้งมอบและทบทวนนโยบายเรียนดีมีความสุขให้ข้าราชการบรรจุใหม่ทุกท่านได้รับทราบและพร้อมปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปด้วยความสามัคคีเป็น OBEC One Team